เนื้อหน้านี้นะครับ ความร้อน จะ ถูกใส่เข้าไปในของไหลนะครับ ที่อุณหภูมิต่ำความดันต่ำนะครับ ที่ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็ต้องบอกว่าของไหลเนี่ยมารับความร้อนนะครับ ที่อุณหภูมิต่ำความดันต่ำนะครับ ดังนั้นก็ แล้วก็ ใช้ความร้อนแฝงนี่แหละครับ พอพอดูดซับความร้อน ดูดซับความร้อนพอของไหลเนี่ยดูดซับความร้อนที่ความดันต่ำอุณหภูมิต่ำใช่ไหมครับ มันก็จะระเหยกลายเป็นไอนะครับ โดยโดยความร้อนที่รับเข้ามาเนี่ยก็จะเอามา เอ่อ มาเป็นความร้อนแฝงอ่ะนะครับ ทำให้ ของเหลวเนี่ยระเหยกลายเป็นไอนะครับ คือของไหลที่วิ่งเข้าตรงนี้มันมันคือตำแหน่งคอยเย็นน่ะตรง evaporator ครับ ถ้าเป็นตู้เย็นก็คือคอยเย็นก็คือตัวที่ ขดอยู่ในอยู่ตรงช่อง freeze นั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นแอร์คอยเย็นก็คือไอ้ตัว fan coil unit ที่อยู่ในห้องเรานี่แหละนะครับ ความร้อนก็ใส่เข้าไปในของไหลใช่ไหมครับเขาพูดว่าของไหลเพราะว่า น้ำยาแอร์ที่วิ่งเข้าคอยเย็นเนี่ยมันจะเป็นของผสมอยู่เนาะมีของเหลวกับไอผสมกันอยู่ ความร้อนที่เติมเข้าไปก็จะเป็นความร้อนแฝงนะทำให้มันระเหยนะครับ ไอ ที่ออกจากคอยเย็นเนี่ยก็จะถูกอัดนะครับด้วยเชิงกลนะครับ ให้มีความดันสูงขึ้น นะครับ แล้วก็ อุณหภูมิเนี่ยนะครับอุณหภูมิเนี่ย โอ้นี่เขาอธิบายแบบรวบรัดอ่ะ เดี๋ยวอืมเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปอธิบาย ในวัฏจักรในในรูปในรูปอีกทีเนาะอ่าเดี๋ยวพูดพูดตามเขาไปก่อน นั้นไอก็จะถูกอัดด้วยเชิงกลนะครับให้มีความดันสูงขึ้น แล้วก็พอ ความพอไอน้ำยามันความดันสูงขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ย มันก็พร้อมที่จะไปคายความร้อนทิ้งข้างนอกแล้วใช่ไหมถ้าเป็นตู้เย็นก็คือพร้อมที่จะไปคายความร้อนทิ้งหลังตู้เย็นถ้าเป็นแอร์ก็คือพร้อมที่จะไปคายความร้อนทิ้งนอกห้องนะครับ นั้น เอ่อพอไอมันมีอุณหภูมิสูงขึ้นความดันสูงขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะออกไปที่ข้างนอกเนาะออกไปที่เอาตู้เย็นแล้วกันนะมันก็จะออกไปที่คอยที่อยู่หลังตู้เย็นนะครับ ก็จะเป็นจังหวะที่ คายความร้อนออกนะแล้วก็เป็นความร้อนแฝงอีกเหมือนกัน นะพอมัน reject ความร้อนออกไปปุ๊บ มันก็จะ เอ่อเกิดการคายความร้อนนะครับความร้อนส่วนนั้นคือ เป็นความร้อนแฝงของการควบแน่นนะครับ มันก็จะควบแน่นกลับมาเป็นของเหลวใหม่นะครับ ดังนั้นวัฏจักรก็จะแสดงอยู่ในรูปที่ สองจุดสาม นะครับ การทำความเย็นก็คือ เอ่อความร้อนที่ถ่ายเทเข้ามาให้กับสารทำงานนั่นแหละในในกระบวนการระเหยก็คือที่คอยล์เย็นที่ evaporator แล้วก็ ซึ่งมันก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลง enthalpy นะครับ ระหว่างของไหลที่เข้ากับไอที่ออกจาก evaporator นะครับ อ่า เดี๋ยวไปพูดที่รูป สองจุดสาม อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวผมพูดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ